มิวกี้หลานยาย มิวกี้เอ้ย มิวกี้ เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เรียกก็ไม่มา อ้าว นั่นเองจะไปไหนเหรอลูก แม่หนูถือตะกร้าแบบนี้หนูก็ต้องไปซักผ้าสิถามออกมาได้นะแม่เนี่ยคำถามสิ้นคิดจริงๆเลย แม่ถามแค่เนี้ย เองต้องดุแม่ขนาดนี้เลยเหรอ แม่เสียใจนะรู้ไหม แม่หนูพูดแค่เนี้ยทำไมแม่ต้องดราม่าด้วยเนี่ยโอ๊ยปวดหัวไปดีกว่า มิวกี้หลานยายมาแล้วเหรอ ยายกำลังหาหลานอยู่พอดีเลย แล้วยายหาหนูทำไมเหรอ ยายจะให้หลานกดเบอร์นี้ให้ยายหน่อย ยายจะโทรหาน้องสาวของยาย ยายจำไม่ได้แล้วว่ามันกดยังไง นี่ก็นานแล้วที่ไม่ได้คุยกับน้องสาว โอ้ยายแค่กดโทรออกแค่เนี้ยง่ายจะตาย หนูสอนยายไปหลายรอบแล้วนะ ทำไมยายถึงไม่จำใส่สมองบ้าง เวรกรรมอะไรของหนูเนี่ยถึงต้องมียายที่โง่แบบนี้ ยายขอโทษนะหลานที่จำไม่ได้ คนแก่ก็ความจำสั้นแบบนี้แหละนะ ก็ได้ก็ได้แต่หนูจะสอนยายแค่ครั้งเดียวและครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าครั้งนี้จำไม่ได้ยายก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์แล้วจ้าหลานว่าแต่หลานต้องพูดช้าๆนะ ยายฟังไม่ทัน เออ รู้แล้ว มิวกี้ลูกรักวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราไปเที่ยวทะเลกันไหมจ๊ะ อยากสิคะแม่ ไปกันเหรอจะไปทะเลกันเหรอเนี่ย ยายขอไปด้วยได้ไหม โอ๊ยไม่ได้หรอกแม่จะไปทำไมก่อน เดินเหินก็ไม่สะดวกเกะกะ อยู่เฝ้าบ้านนี่แหละดีแล้ว จ้าแม่เฝ้าบ้านก็ได้ เป็นยังไงบ้างจ้าไปเที่ยวกันมาสนุกไหมเอ่ยก็สนุกดีนะคะยายหนูได้กินของอร่อยเยอะแยะเลย ดีจังเลยจ้าว่าแต่ไปทะเลทั้งที มีของอร่อยอร่อยติดไม้ติดมือมาฝากยายบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยฉันไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากแม่หรอกขี้เกียจถือ ถ้าแม่อยากกินอะไรก็หาซื้อแถวนี้ไปละกันจ้าลูกแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แม่แค่แซวเล่นมิวกี้ลูกแม่สั่งอาหารทะเลมาเยอะเลย มากินเร็วโหน่ากินจังเลยค่ะแม่ กินอะไรกันเหรอจ้าสองคนแม่ลูกน่าอร่อยจังเลย แม่พูดแบบนี้คืออยากกินด้วยใช่ไหมอาหารน่ากินจังเลยจ้ะมีตั้งเยอะแยะ แบ่งให้แม่ชิมสักคำได้ไหม ไม่แบ่งหรอกเดี๋ยวฉันกับลูกกินไม่อิ่ม ถ้าแม่หิวก็ไปหากินอะไรในครัวนู่น ยายจะไปไหนก็รีบไปปะหนูเห็นหน้ายายแล้วกินข้าวไม่ลง จ้าหลาน แม่ว่ามันหนูไหมถ้าบ้านหลังเนี้ยไม่มียายก็คงจะดีกว่านี้เนาะ ก็ใช่นะสิลูก แม่รำคาญจะแย่อยู่แล้ว ลูกกับหลานคงไม่รู้สินะ ว่าเราแอบฟัง เราคงไม่สำคัญกับพวกเขาสองคนแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะอยู่บ้านหลังนี้ไปทำไม สู่เราหนีออกจากบ้านไปดีกว่า ทำไมช่วงเนี้ยบ้านของเรามันดูเงียบๆนะ เหมือนบ้านของเรามีอะไรสักอย่างขาดหายไปเลย หนูรู้สึกเหมือนแม่มีลูก ใช่ค่ะแม่หนูก็รู้สึกว่าบ้านของเรามีอะไรขาดหายไปสักอย่าง ว่าแต่ยายหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นหลายวันแล้วนะ นั่นสิคะแม่ หรือว่า ยายจะหนีออกจากบ้าน ถ้าเป็นแบบนี้จริง ๆ จะทำยังไงล่ะลูก แม่ไม่อยากเป็นลูกอกตัญญูนะ งั้นหนูว่าพวกเรารีบไปตามหายายกันเถอะค่ะ ยายคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอก อาจอยู่วัดก็ได้ปะลูก อยู่วัดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องเป็นภาระให้ใคร แม่อยู่นี่เองเหรอจ๊ะ พวกเราตามหาแม่แทบแย่ ยายจ๋ากลับไปอยู่บ้านของเรานะจ๊ะ พวกเองสองคนมาตามหาข้าทำไม กลับไปกันเถอะถ้าบ้านหลังนั้นขาดยายไปสักคน มันก็คงไม่มีอะไรหรอกนะหนูขอโทษนะจ๊ะแม่ถ้าทำอะไรไม่ดีทำให้แม่ต้องเสียใจหลายครั้งหลายหน ตอนเนี้ยหนูสำนึกผิดแล้ว แม่กลับบ้านเราเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะยายต่อไปหนูจะไม่ว่ายายอีก จะคุยกับยายให้ดีทุกคำเลย ก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นยายจะกลับบ้านของเรา